ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับ ก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคย คลิปวิดีโอนี้ก็จะมาพูดถึงอาวุธสุดแกร่งในโลกนินจาที่ถือได้ว่าเป็นอาวุธในตำนาน เป็นอาวุธประจำกายของเซียน6วิถี อาวุธในตำนานนี้ประกอบไปด้วยกัน 5 ชิ้นได้แก่ เชือกทอง ดาบ7ดาว โถแดงชาติ พัดใบลาน และคอนโทรอัมพันธ์ ก็ต้องขอเริ่มจาก 3 ชิ้นแรกที่มีการทำงานคอมโบร่วมกัน เริ่มจากชิ้นแรก เชือกทอง ผูกมัดคนและขับวิญญาณวาจาออกมา โดยการใช้เชือกทองสัมผัสไปที่เป้าหมาย หลังจากโดนสัมผัสแล้ว จะถูกเค้นวิญญาณวาจาออกมา วิญญาณวาจาก็จะพุ่งออกมาทางปากของผู้ที่โดนเชือกทองสัมผัส ดาบ7ดาว ฟันวิญญาณวาจาแล้วสาปแช่ง หลังจากที่วิญญาณวาจาออกมาแล้ว จะใช้ดาบ7ดาวฟันไปที่วิญญาณวาจา แล้วทำการสาปแช่งผู้นั้น แล้วจะปรากฏคำพูดติดปากที่พูดบ่อยที่สุดของผู้ที่ถูกสาปแช่งขึ้นที่ตัวดาบ โถแดงชาติ บันทึกวิญญาณวาจาและผนึกคนพูด หลังจากที่วิญญาณวาจาถูกฟันและโดนสาปแล้วนั้น โถแดงชาติจะทำการบันทึกวิญญาณวาจานั้นเอาไว้ภายในโถ เมื่อใดที่หลุดพูดคำที่พูดบ่อยที่สุดออกมา ก็จะถูกดูดเข้าไปในโถแดงชาติ และถูกผนึกเอาไว้ แต่ถ้าผู้ใดไม่พูดอะไรเลยในระยะหนึ่ง ก็จะถูกดูดไปได้เช่นกัน พัดใบลานที่จะกระพือธาตุทั้งห้าที่สามารถปลดปล่อยธาตุดิน น้ำ ลม ไฟ และสายฟ้า ตามใจของผู้ที่ใช้งานได้ คอนโทรอัมพันธ์ตอบสนองเสียงเรียกของผู้ที่ถือครอง ผู้ที่ใช้คอนโทรอัมพันธ์เรียกชื่อผู้ใด หากผู้นั้นขานรับก็จะถูกดูดเข้าไปในคอนโทรอัมพันธ์นี้ ซึ่งคอนโทรอัมพันธ์มีความสามารถในการผนึกที่สูงกว่าโถแดงชาติ คอนโทรอัมพันธ์สามารถผนึกกักขังสัตว์หางที่มีปริมาณจักระมหาศาลเอาไว้ได้เลยทีเดียว ซึ่งอาวุธสุดแกร่งทั้ง5นี้เป็นสมบัติของเซียน6วิถี ไม่ใช่ว่าใครๆก็จะสามารถครอบครองหรือนำอาวุธเหล่านั้นมาใช้งาน เพราะอาวุธทั้ง5นี้เป็นอาวุธที่สูบปริมาณจักระของผู้ใช้ไปอย่างมหาศาล ผู้ที่มีจักระน้อย หากถูกสูบจักระไปในปริมาณมาก หรือจักระหมดลง ก็จะส่งผลให้ถึงขั้นเสียชีวิตเลยทีเดียว อย่างเช่นพี่น้องคินคาคุและกินคาคุ ที่สามารถใช้อาวุธนี้ได้อย่างคล่องแคล่วและชำนาญ เพราะสองพี่น้องนี้มีปริมาณจักระที่มาก และยังได้รับจักระส่วนหนึ่งมาจากเก้าหาง ที่ครั้งหนึ่งคุโมะงาคุเระเคยคิดจะจับเก้าหาง ในเหตุการณ์นั้นพี่น้องกินคิน ก็ถูกเก้าหางกินเข้าไป และสองพี่น้องได้อาละวาดในท้องเก้าหางนานถึง2 อาทิตย์ เก้าหางจึงได้คายพี่น้องกินคินออกมา ทำให้พี่น้องกินคินได้รับจักระเก้าหางมาไว้ในตัว จากการกินผนังท้องที่มีจักระของเก้าหาง ทำให้สองพี่น้องกินคิน ใช้อาวุธได้โดยไม่ต้องคำนึงถึงจักระแต่อย่างใด ซึ่งต่างจากเทนเทนที่อยู่ในสภาพล่อแร่หลังจากที่ใช้งานพัดใบลานไป และนี่คือเรื่องราวและความสามารถของอาวุธสุดแกร่งทั้ง 5 สมบัติของเซียน6วิถี หากคุณชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ